โอ้ยมันอยู่พี่ หนู ใหญ่มาอยู่พี่ คุณนะ นี่ขวยเต็มอยู่บาทเนี่ย <laughs> มาอยู่ฟังพี่แล้ว คุณนะเงินหมด เฮีย ขวย โอ้จัง โอ้โหหลังแรก แต่ละ แต่ละ หลังแรกโดนหาง ว่าแล้วตัว ไอตัวมันน่ะ โดนครับหลังนี้ ตัวที่สาม ตัวที่สามมาแล้ว สวยครับผม หลังนั้นกระโดนครับผมตัวที่สี่ คุณครับอยู่เทิงๆปุ่น โอ้โห แค่มุมเดียวเลยพี่น้องครับ สี่เต็ม สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับกับหมายโคตรขวยหนูครับไม้นี่ไม้ยำใดบอกเลยว่าบ่เคยผิดหวังพี่น้อง ห่างไปโดนแล้วหลายมือแล้ว ท่านเนี่ยมาดัก หนูอยู่นี่ไหม ยังอยู่บ่ นี่เป็นหนูขาต่ำพี่น้องให้ก็เก่า ตรงนี้หรอบ่ ของแท้มันอยู่พุ่นครับ ให้ผมดักก่อนหน้านี้ พี่มันอยู่พี่ เดี๋ยวไปเมืองครับ ไม้นี่ ต้องขออนุญาตก่อนเข้ามา คุยกับเจ้าของไปแล้วครับ หมายลับ บ่ลับดอก สวนเพิ่น ได้กับแบ่งเจ้าของเพิ่นน้ำครับ ได้น้อยกับว่าแบ่งครับได้หลายกับแบ่งอยู่ ว่าสุกเหรอ หนูยังบ่ หนูหน่อยบ่มีห้อยเลย ไปไปเมืองหนูใหญ่ ดับแนวเหมือนละว่ะ ตะกี้น้ำหลายๆแห่งไปแล้วพี่น้อง อืมมีห้อยอยู่ครับ ตัวหนูน้อย ว่ากันคันแท้นี่เตี๋ย กันว่ากันแท้นั่นนะครับ เช้านี้สีเริ่ม เมื่อละวะนี่แต่ว่าเห็นห้อยอยู่ครับนี่ ห้อยหนูใหญ่ โอ้ก็ดีดับไปเนี่ยแหละครับ เอาหักเอาเนี่ยโหดอยู่นี่ ไปใส่เลย ครั้งแรก ไม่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 เห็นเลยพี่น้อง แต่ตัวห้อยเก่าๆดับอีหลีครับ ผมได้ไปก็เป็นเกือบ อาจจะมีสามสิบกว่าครับ ครับหลังนี้เป็นตะดีดไว้ค่ะ คมไว้ก่อน ดีดไว้ นี่แหละมันดีดใส่มือ ย้อนกลับแบบนี้แหละ <laughs> เห็นห้อยเลยพี่น้องไปลุยต่อ มึงข้างพี่ครับ ใหม่ๆเลยพี่น้องครับขวยใหม่ๆเลย ขวัดมือเศร้านี่ นี่ นี่จังสี่นะไหม ลุยครับผม โอ้ยมันอยู่พี่ หนู ใหญ่มาอยู่พี่ คุณนะ นี่ขวยเต็มอยู่บาทนี่ <laughs> มาอยู่ฟังพี่แล้ว คุณนะเงินหมด เฮีย ขวย โอ้จังคัก เฮีย เออผมใส่ไป จัง หนึ่ง แหนเบ็ดครับใส่ไว้ พี่ หุ่นหุ่น พี่อีก <laughs> บักหลาย ก็ยังเด็ดคือเก่าครับไม้นี่ เดี๋ยวอื่นเสามาลุ่นกันครับ มันใหญ่มาอยู่พี่ เอาเข้าคอกแล้วที่ไอ้ พี่หลังหนึ่ง สบาย เดี๋ยวมื้อเจอกันครับผม มาลุ้น พร้อมกัน บรรยากาศโอ้ มีตัวอ้วนๆดีแท้หญ้าเบิดเนาะ มีฝนไหม แค่หญ้าเลย สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเวลามายามหนูฮะละ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่ใส่สุดท้ายก่อนเลยพี่น้องครับ เพราะว่า มันอยู่ก่อนหม่องเขาใส่หม่องแรก ใส่หลายครับมื้อนี้ บ่ได้นับเลยมาจากหลัง หูแต่ว่ามุมนี้นี่เกือบสิบอะครับ เกือบสิบหลังเฉพาะมุมนี่ เป็นหนูขาต่ำหรอพี่น้องครับ ว่าเป็นหนูพุกหนูว่าเป็นหนูพุกไง หนูพุกไงเหมือนแล้ว อยู่มุมนั่นนาสิเอาไปเหมือนแล้วครับ ไปรุ่นครับ ไปลุ้นด้วยกัน ว่าจะมีไหม มุมนี้ โอ้โหหลังแรก แต่ละ แต่ละ หลังแรกโดนหาง ว่าเราตัว ไอตัวมันน่ะ โดนขาครับ โดนขาครับพี่น้อง จะหลุดบ่ เคยมีกรณีหลุดเลยเด้นี่ โอ้ย บ่น้อยครับพี่น้องครับบ่น้อย บ่น้อยครับผม โอ้ขาเกือบขาด เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับ หลังแรกเลยพี่น้องครับ ตามคาดครับพี่น้องครับหนูขาต่ำ หลังแรกถือขาจนมุนเหมือน เจ็บ ใส่ปากหูเฮาก็บ่โดนครับพี่น้อง ห้อยมากินเหยื่อ ใส่ไว้บ่ได้นะครับมีไก่ครับอยู่นี่อึ อุ้ยเจ็บถือมือเจ้าของ อ่ะว่ามากินสู่หลังเลยครับ จะกลับบ่โดนกลับบ่ลัน โดนครับหลังนี่มี มดแดงจอมุนเหมือดครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่ดิ ถือตะเว้นแท้ครับนี่ มดแดงยอง ถือกลับโม่ทำตะวันหลังนี่หลังเดียวนี่ ถอนคนให้อีกแล้วมด โอ้บ่ถือ โดนครับหลังนี้ ตัวที่สาม ตัวที่สามมาแล้ว สวยครับผม เดี๋ยวหมดออกก่อนพี่น้อง หมดกำลังถอนคนให้ สามแต้ม เรียบร้อยครับผม เต็มเต็ม เนี่ยมันจะใส่นี่ครับ ของแซ่บด้วยพี่น้องครับนี่หนูขาต่ำ หลังนั่นกระโดนครับผมตัวที่สี่ ปุ่นครับอยู่เทิงๆปุ่น โอ้โห แค่มุมเดียวเลยพี่น้องครับ สี่แต้ม นี่ครับผม เลียดเลียดอยู่นี่ เป็นได เป็นไดครับผม สี่แต้ม จะรุ่นนี้เลยล่ะหนู นี่ กลางตัว ทางนี้บ่มาครับ เจ็บ ไปลุยต่อ หมดแล้วอยู่นี่ ได้ค่อนข้างห่างกัน โอ้ยมากินเหยื่อซื่อๆกลับบ่ดีด โอ้ยอย่าว่าขาบกลับบอกได้นั่น เอา คือเป็นสี่พี่น้อง กลับจังเลยมาขี่ได้แต่หลังนี่ ขาบกลับออกเสย กินเยี่ยเขาเสย ขาดมัด มันกัดพร้อม มึง เฮ้ยบักยางงามมึงนี่ เรียกหัวจะโอ้ย ไม่เป็นไร เราได้สี่ แต้มแล้ว มุมนี้ผมก็ได้ไปหลายตัวแล้ว มาใส่มือนั่น แต่ละอู้โดนอีกแล้วสองหลังซ้อนครับผม หลังนี่โดนขาอีกแล้ว ตัวที่ห้าตัวที่หกครับ เป็นไหนเอเลี่ยวะ ถือยังครับ ถือขา มันพยายามที่เขาหูขึ้น <coughs> ขอไปครับพี่น้อง ออกมาจะเข้าไปทำไมจ๊ะ โอ้ย ตัวสวย รุ่นนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวขอจัดการนะครับ อ่าไซส์นี้ครับผม หนูขาต่ำตัวที่ห้า ตัวแรกก็ตัวที่หกครับผม กลางตัวแบบนี้บ่มีรอดไม่หลังนี่ไหม ไม่เห็นกลับเลยพี่น้องมันถมครับผม โห ตัวที่หกครับ ขาต่ำล้วนๆเลยพี่น้อง หนูพุกเหมือนเหรอ มันถมกลับเฮา โอ้ จงไว้ แค่สิอีกโดนนะครับจนกว่าจะขวางเพิ่นสิมา บอกให้มาใส่พุ่นละว่าสิมาใส่อีก <coughs> โดนอีกครับผมตัวที่เจ็ดมีบ่ตาย บ่ตายเสยพี่น้องครับจีบกลางโตไหม บอกแล้วครับไม้นี่ว่าต้องห่วงหนูหลาย เพื่อนนะ เมื่อแล้วครับโอ้หุ่นหลังนึงญี่ปุ่น พี่น้อง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายห้อยหนูใหญ่เด้ คิดว่าสิ เข้ายากพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้ผมใส่ดูครับ เฮ้ย โอ้หนูซิง หนูซิงเข่า เนี่ยห้อยหนูใหญ่ขวัดอยู่ หนูซิงเข่าก่อนครับ หนูซิงกวนก่อน เจ็ดแต้มครับผม ถือว่าคักอยู่เด้พี่น้อง ขาตั้มหรือล้วนทองแหละ ชนิดเดียวเลยมื้อนี้ ขอจัดการหนูตัวนี้กัน อืมอย่ามันกัดครับ ขออภัยหลายๆโหดหลายจักหน่อย เนี่ยแถวนี้ หนูใหญ่หาย หายไปเลยครับหลังจากที่ผมมาใส่ ได้ไป น่าจะมีแหละครับยี่สิบกว่า เนี่ยมันมีห้อยขวดอีกเลย ผมนี่ใส่ยับไหนถือย่ำนั่นนี่อยู่นี่ มีห้อยเลยบาทนี่ มันมีห้อยขวดเลยครับ ไปพี่น้องไป สรุปผลงานกันครับผมสวยแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดแต้ม ขาต่ำล้วนๆเลยพี่น้องครับบ่มีหนูผูกจักตัวเลยมื้อนี้ ตัวแรกเขาถือขามุนเอเล่ แต่ก็ตัวงามดีครับผม นี่ละของแซ่บพี่น้องครับขัวกินได้ฮอดกระดูกหนูนี่ เวลาเห็ดกินผมมักเห็ดหนูนี่แหละครับกิน หนูแพงนี่นี่แหละ เอาไว้จะขายตัวใหญ่ เจ้าของกินเองก็ดีเน้นแต่หนูมูนี่แหละ ตัวนี้ใหญ่สุด บ่ทันตายติ น่าสิบ่รอดดอก สวยๆพี่น้อง ถือว่าได้อยู่ได้กินครับผม จังไดก็ฝากพี่น้องเฮากดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจในเด้อครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับช่องน้อยๆของคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง จังซี่แหละครับหาอยู่หากิน ดักหนูยาวๆเลยปีนี้ นี่ ตัวนี้ไหม มันจะฟื้นตัวที สวยๆ <laughs> แจ๋ว ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ